อ่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปนี้เรามาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเราจะมาทำการรีวิวนะครับเจ้า Creature ตัวใหม่ล่าสุดนะภายในเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวละครใหม่ประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็นะครับเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเรามาดูรายละเอียดของเจ้า Creature ตัวนี้กันนั่นเองนะแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่เล่น TikTok เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับในช่องของผมได้นะยังไงหากรับชมแล้วเนี่ยนะครับฝากกดหัวใจแล้วก็ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดของเจ้า Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้กันเลยดีกว่าครับอ่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะมาทำการนะครับรีวิวเจ้า Creature ตัวใหม่นะครับที่เป็นตัวละครใหม่ประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะโดยต้องบอกไว้ก่อนนะว่านะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับมีตัวละครใหม่อัปเดตเข้ามานะครับพร้อมกัน สอง ตัวนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเราจะนะครับมารีวิวนะครับตัวละครที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับได้ทำการโหวตเข้ามาที่หน้าแฟนเพจของผมนั่นเองนะครับก็ผมเนี่ยได้ทำการโพสต์ลง Facebook ไปใช่ไหมครับเพื่อนๆว่าอยากให้ผมเนี่ยนะครับทำการรีวิวเจ้า Creature ตัวไหนก่อนนะครับระหว่างเจ้า Creature ตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับก็ผลโหวตออกมานะครับก็เพื่อนๆส่วนใหญ่เนี่ยนะครับอยากให้มารีวิวเจ้า Creature ตัวนี้ก่อนนั่นเองนะครับก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็จัดให้ตามคำขอเลยนั่นเองนะโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น Creature นะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับเป็นตัวละครประจำกิจกรรม Lss Event หรือว่า Land Sea Sky Event ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นั่นเองนะครับแล้วก็น่าจะเป็นตัวละครตัวสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับที่จะทำการอัปเดตเข้ามาในกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่าเจ้า Noxulumen นั่นเองนะครับโดยเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับเป็นตัวละครนะครับที่นะครับเป็นตัวละครตัวสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับที่อัปเดตเข้ามาในกิจกรรม Lss Event ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการนะครับในการได้รับเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับเราสามารถรับมันได้นะครับจากกิจกรรม Lss Event หรือว่ากิจกรรม Land Sea Sky Event นะครับทางด้านขวาล่างตัวนี้เลยนะครับที่เป็นรูปดาวแบ่งครึ่งตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถกดเข้าไปที่ Event Store ตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับก็เลื่อนลงมาเนี่ยนะครับในหมวดไอเทมเนี่ยเราจะเจอกับเจ้า Noxulumen นะครับที่นะครับในขณะนี้เนี่ยของผมมันยังขึ้นว่าล็อกอยู่นั่นเองนะแต่ว่านะครับเงื่อนไขในการได้รับหรือว่าการปลดล็อกเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับง่ายมากๆเลยให้เราเนี่ยนะครับทำการบริจาคแต้มนะครับให้ถึง ห้าพัน แต้มนั่นเองนะซึ่งวิธีการในการบริจาคเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะบริจาคได้โดยการกดเข้าไปที่กิจกรรมตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้เห็ดในการ donate เห็ดเข้าไปได้นะครับก็จะได้รับแต้มมา หนึ่ง แต้มต่อ ห้าสิบ เห็ดนั่นเองนะครับแต่ว่านะครับก็วิธีที่เราเนี่ยนะครับจะได้รับแต้มโดยที่ประหยัดเห็ดที่สุดเนี่ยนะครับก็ผมได้บอกเอาไปแล้วนะแต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบแล้วกันนะผมก็ จะทบทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเราสามารถรับแต้มนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับได้แบบคุ้มค่าแล้วก็คุ้มเห็ดมากๆกว่าเนี่ยนะครับได้จากการที่เราเนี่ยนะครับไปสุ่มตู้กาชาปองนั่นเองนะครับโดยนะครับให้เราเข้ามาที่ shop ตรงนี้นะครับแล้วก็นะครับให้กดที่ All Creature แล้วก็กดที่กาชาตรงนี้นั่นเองนะครับให้เราเนี่ยนะครับสุ่มตู้ หกสิบห้า เห็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ Carnivore กาชาหรือว่านะครับ Herbivore กาชาก็ได้นั่นเองนะครับสองตู้นี้เนี่ยนะครับจะใช้เห็ดในการสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยที่น้อยที่สุดแล้วนั่นเองนะครับซึ่งนะครับหากว่าเราเนี่ยนะครับใช้เห็ดหกสิบห้า เห็ดเนี่ยนะครับในการสุ่มตู้ Carnivore กาชาหรือว่า Herbivore กาชาไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะนะครับได้เจ้าตัวแต้มนะครับมาด้วยนั่นเองนะครับซึ่งนะครับหกสิบห้า เห็ดนะมันจะได้ ห้า แต้มเลยนั่นเองนะครับเปรียบเทียบกับตรงที่เรา donate เห็ดตรงนี้เนี่ยมัน ห้าสิบ เห็ดต่อหนึ่งแต้มใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราไปสุ่มตู้กาชาเนี่ยหกสิบห้า เห็ดนะเพิ่มมา สิบห้า เห็ดแต่ว่าเราเนี่ยนะครับได้ ห้า แต้มเลยนั่นเองนะก็เรียกได้ว่าคุ้มค่ากว่าตรงนี้เยอะเลยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับไปสุ่มตู้กาชาปองตรงนี้เนี่ยนะครับสองตู้นี้เนี่ยนะครับจะคุ้มยิ่งกว่าแล้วก็จะประหยัดเห็ดมากกว่านั่นเองนะครับแถมยังมีโอกาสลุ้นรับ creature ต่างๆด้วยนั่นเองนะครับและหากว่าเราเนี่ยนะครับได้ creature เหล่านี้มาแล้วเราไม่ได้ใช้หรือว่าได้ตัวซ้ำเนี่ยเราสามารถกดไปที่ inventory นะครับแล้วก็ species ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยนะครับขาย creature ตัวนั้นเนี่ยนะครับออกไปนั่นเองนะครับซึ่งหากว่าเราทำการขายหรือว่าย่อย creature ออกไปเนี่ยเราก็จะได้แต้มมาอีกนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าได้แต้มสองต่อเลยนั่นเองนะซึ่งหากว่าเราเนี่ยนะครับทำการทำแต้มตัวนี้เนี่ยนะครับจนถึง ห้าพัน แต้มไปแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับมันก็จะปลดล็อกออกแล้วก็ให้เราเนี่ยใช้เจ้าตัวดาวนะครับที่เป็นครึ่งแสงครึ่งความมืดตรงนี้เนี่ยนะครับในการปลดล็อกเจ้า Noxulumen นั่นเองนะครับก็จะใช้ประมาณ สามพันหกร้อย ดาวนั่นเองนะครับในการปลดล็อกเจ้า Noxulumen นั่นเองนะครับซึ่งหากว่าเราทำการซื้อหรือว่าปลดล็อกมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้สปีชีส์ของเจ้า Noxulumen มาแล้วนั่นเองนะครับอ่ะเราไปดูกันที่ status ของเจ้า Noxulumen กันบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า Noxulumen นะครับจะมีนะครับค่า เอช พี หรือว่าเลือดเนี่ยอยู่ที่ แปดพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ damage ในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับค่า stamina อยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับระยะเวลาในการเจริญเติบโตเนี่ยอยู่ที่ สอง ชั่วโมงนะครับจากร่าง baby สู่ร่าง elder นั่นเองนะครับน้ำหนักตัวเนี่ยนะครับอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ปอนด์นั่นเองนะครับ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ ในการวิ่งเนี่ยนะครับอยู่ที่ สี่สิบ นั่นเองนะครับส่วนประวัติความเป็นมาหรือว่าที่มาของเจ้า Noxulumen นะครับก็จะบอกว่า Noxulumen เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับที่ถูกปกคลุมไปด้วยเศษผ้าที่ขาดรุ่งริ่งนั่นเองนะครับโดยพวกมันเนี่ยนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่ลึกลับมากๆเลยนะไม่มีใครรู้นะครับว่าพวกมันเนี่ยนะครับกำเนิดเกิดมาจากอะไรนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวของมันเนี่ยนะครับเป็น creature นะครับที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับจากการรวมตัวกันนะของครึ่งแสงสว่างแล้วก็ครึ่งความมืดนั่นเองนะครับให้ถูกสร้างขึ้นมาเป็นเจ้า Noxulumen นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นประวัติความเป็นมาหรือว่าที่มาของเจ้า Noxulumen นั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะเราไปดูกันที่ความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียกันบ้างนะครับโดยนะครับความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับจะแตกต่างกันนะครับตรงบริเวณลำตัวนั่นเองนะครับโดยเพศเมียเนี่ยนะครับจะมีความอลังการมากกว่าตัวผู้นะครับโดยจะมีเหมือนกับเป็นเศษผ้านะครับแบบนี้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับเห็นเป็นเงาๆนิดหนึ่งนะครับก็จะมีเป็นเศษผ้าเหมือนกับปกคลุมตัวเองอยู่นั่นเองนะครับซึ่งจะแตกต่างกับตัวผู้ที่นะครับจะเป็นนะครับตัวแบบเรียบๆแบบนี้นั่นเองนะครับก็ตัวเมียเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับแล้วก็ดูอลังการมาก ยิ่งกว่าตัวผู้นั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างนะครับทางด้านกายภาพของเจ้า Noxulumen นั่นเองนะครับเพื่อนๆส่วนทางด้านความสามารถนะครับหรือว่า status ต่างๆเนี่ยนะครับก็จะเหมือนกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมียนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับนำเจ้า Noxulumen เข้าไปภายในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้า Noxulumen ตัวนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะมีความสามารถอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับแล้วก็ gameplay ของเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับเข้าไปภายในเกมกันเลยดีกว่าครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ภายในเกมกับเจ้า Noxulumen นะครับในร่างวัยเด็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับในร่างวัยเด็กของเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับก็นะครับเป็น creature ที่มีขนาดตัวเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะใหญ่โตมาตั้งแต่ในวัยเด็กเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ผิดคาดนะครับจากในคลิปที่ผมเนี่ยนะครับได้ spoil ไปในคลิปก่อนหน้านั่นเองนะครับเพื่อนๆเพราะว่าดูจากรูปร่างหน้าตาของเจ้า Noxulumen ในคลิปวิดีโอที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาได้ทำการ spoil ออกมาแล้วเนี่ยนะครับเหมือนกับว่ามันเนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่แบบมีขนาดตัวไม่ได้ใหญ่มากหรือว่าอยู่ในระดับกลางอะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าผิดคาดมากๆเลยนะเพราะว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาได้จัดทำให้เจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับออกมานะครับเป็น creature ที่มีขนาดตัวเนี่ยนะครับใหญ่โตมหึมามากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งขนาดตัวของเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับเทียบเท่ากับเจ้าโคลทอสเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับแต่ว่าอาจจะมีความเตี้ยนะครับที่เตี้ยลงกว่าเจ้าโคลทอสเลยนะครับเล็กน้อยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับในร่างวัยเด็กเนี่ยก็นะครับมีขนาดตัวที่ใหญ่โตมาตั้งแต่ในร่างวัยเด็กเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ทำให้ความใหญ่โตอันนี้เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเป็นจุดอ่อนของเจ้า Noxulumen พอสมควรเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าในร่างวัยเด็กของเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับด้วยความที่มันเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้มีพลังโจมตีนะครับที่สูงส่งสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะครับในการต่อกรนะครับในร่างวัยเด็กของเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับก็เป็นไปได้ค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนั่นเองนะครับในการต่อสู้เพื่อปกป้องชีวิตของตัวเองนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับด้วยความที่มันมีขนาดตัวค่อนข้างใหญ่เนี่ยนะครับก็เลยทำให้เจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะตกเป็นเป้านะครับของนักล่าต่างๆนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นนักล่าที่อยู่ในระดับกลางหรือว่าอาจจะอยู่ในขนาดตัวที่มหึมานั่นเองนะครับเพื่อนๆก็มักจะเล็งเจ้า Noxulumen นะครับในร่างวัยเด็กเป็นพิเศษเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าด้วยความที่เจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับเป็น creature นะครับที่เคลื่อนที่ได้ค่อนข้างที่จะช้านั่นเองนะครับเพื่อนๆบวกกับพลังโจมตีที่ไม่ได้สูงมากนะครับทำให้ในร่างวัยเด็กของเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะอ่อนแอนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะครับก็เลยทำให้นักล่าต่างๆเนี่ยนะครับมักจะหมายหัวนะครับเจ้า Noxulumen ในร่างวัยเด็กเป็นพิเศษเลยนั่นเองนะครับซึ่งวิธีแก้นะครับหรือว่า gameplay ในร่างวัยเด็กของเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าเราเนี่ยนะครับควรที่จะเล่นนะครับอาศัยอยู่ในถ้ำที่มีขนาดใหญ่เนี่ยนะครับจะปลอดภัยมากที่สุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับด้วยความที่มันมีขนาดตัวค่อนข้างใหญ่โตนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นก็เลยทำให้เจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับอาจจะหาที่หลบซ่อนนะครับค่อนข้างยากนั่นเองนะครับดังนั้นก็เลยแนะนำนะครับให้หาถ้ำนะครับที่มี อาหารอยู่นั่นเองนะครับทำให้เราเนี่ยนะครับอาจจะไม่ต้องออกไปหาอาหารหรือว่าหาพืชพันธุ์กินนั่นเองนะครับอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปนะครับเพื่อนๆว่าเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับถึงแม้ว่ามันมีรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างเคร่งขรึมก็จริงนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับมันเป็น creature ประเภท herbivore นั่นเองนะครับดังนั้นก็เลยทำให้เจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับมีข้อดีก็คือไม่ต้องหาอาหารยากสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับเพียงแค่เราเนี่ยหาถ้ำนะครับใหญ่ๆสักนิดหนึ่งแล้วก็มีแบบพืชพันธุ์นะครับหรือว่าจะเป็นหญ้าก็ได้นะอยู่บนใกล้ๆบริเวณถ้ำที่เราอาศัยอยู่เนี่ยนะครับเจ้า Noxulumen เนี่ยก็สามารถที่จะแคมป์ได้ยาวๆเลยนั่นเองนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องออกไปหาอาหารนะครับให้ตกเป็นผู้ถูกล่าก็ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆอันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นหนึ่งในข้อดีของเจ้า Noxulumen นั่นเองนะครับที่มันเนี่ยนะครับไม่ได้เป็น creature สายกินเนื้อหรือว่าสาย carnivore นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับไปดูเจ้า Noxulumen นะครับในร่างตัวเต็มวัยกันว่าดีกว่านะครับเพื่อนๆว่าในร่างตัวเต็มวัยของเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับจะใหญ่โตแค่ไหนนะครับแล้วก็ความสามารถต่างๆของเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับมีความสามารถอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับ อ่ะและนี่ก็เป็นเจ้า Noxulumen นะครับเพื่อนๆในร่างโตเต็มวัยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าขนาดตัวใหญ่โตขึ้นมหึมาขึ้นแบบเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็กลับกันนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ของเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับเรียกได้ว่า slow motion กันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับซึ่งในร่างโตเต็มวัยของเจ้า Noxulumen นี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้เลยนะว่ามีความอลังการนะครับแล้วก็รูปร่างหน้าตาของเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับแตกต่างจากในร่างวัยเด็กไปพอสมควรเลยนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นปีกทั้งสองข้างนะครับที่งอกขึ้นมาข้างบริเวณลำตัวนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีหัวนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกสองหัวทำให้เจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับมีหัวทั้งหมดเนี่ยนะครับสี่หัวเลยนั่นเองนะครับโดยสี่หัวนี้เนี่ยนะครับทำหน้าที่ในการสอดส่องนะครับหรือว่า มองไปในพื้นที่รอบๆนะครับทำให้เจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับมองเห็น creature สายพันธุ์อื่นๆเนี่ยนะครับได้ชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วก็ยังสามารถที่จะมองเห็นนะครับสถานะของ creature ตัวนั้นๆได้อีกด้วยนั่นเองนะครับซึ่งในร่างตัวเต็มวัยของเจ้า Noxulumen นี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นมานะครับหนึ่งความสามารถนั่นเองนะครับต่างจากในร่างวัยเด็กนะครับที่จะมีเพียงแค่ความสามารถเดียวก็คือความสามารถ Curse Sphere นั่นเองนะครับซึ่งในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับจะมี Active Ability เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งความสามารถก็คือความสามารถ Ice Breath นั่นเองนะครับซึ่งในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็นะครับเจ้า Noxulumen เนี่ยก็อยู่ในสถานะที่ค่อนข้างที่จะพร้อมต่อสู้พอสมควรนั่นเองนะครับแต่ก็ยังถือว่ามี damage เนี่ยนะครับที่ค่อนข้างเบาไปสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับแต่ก็จะถูกทดแทนขึ้นมานะครับด้วยความอึดถึกทนนะแล้วก็น้ำหนักตัวที่มหาศาลของเจ้า Noxulumen นั่นเองนะครับก็นะครับเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีพลังโจมตีเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ damage นะครับเพื่อนๆแต่ว่าด้วยความที่มันเนี่ยนะครับมีขนาดตัวใหญ่นะครับแล้วก็มีน้ำหนักตัวที่มหาศาลเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นก็เลยทำให้เจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับสามารถที่จะโจมตีใส่ศัตรูนะครับหรือว่า creature นะครับที่มีขนาดตัวเนี่ยที่เล็กกว่าเจ้า Noxulumen นะครับด้วยความรุนแรงนะครับที่ สามร้อย damage นะครับต่อการโจมตี หนึ่ง ครั้งเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าไม่ได้เบาเลยนะด้วย damage ขนาดนี้เนี่ยนะครับหากว่าไปทำการโจมตีใส่ creature ที่มีขนาดตัวเล็กๆเนี่ยนะครับหนึ่งทีเนี่ยนะครับเจ้า creature ตัวนั้นเนี่ยอาจจะไปสวรรค์เลยก็ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะครับใครที่บอกว่า damage ของเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับมันมี damage ที่เบาเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่จริงเสมอไปนะแต่ว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยนะครับไปต่อสู้กับ creature ที่มีขนาดตัวเท่าๆกันอย่างเช่นโคลทอสหรือว่าโบเรียลอะไรทำนองนี้เนี่ยนะครับก็แน่นอนว่า damage ของเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับก็จะได้ว่าเป็น creature ที่มี damage เนี่ยนะครับที่เบาจริงๆนั่นแหละนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าไปโจมตีใส่ creature ที่มีขนาดตัวเล็กกว่าเนี่ยนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ creature ภายในเกม Creature of Sonaria เนี่ยก็จะมีขนาดตัวที่เล็กกว่าเจ้า Noxulumen อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับมันมีขนาดตัวที่เออผมจัดได้ว่ามีขนาดตัวใหญ่อันดับต้นๆของเกมเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับเล็กกว่าโบเรียลเล็กกว่าโคลทอสเล็กกว่าคาร์ดอนเทรัสก็น่าจะแค่นี้นะน่าจะอยู่ประมาณอันดับ สี่ อันดับ ห้า ประมาณนี้แหละนะครับซึ่งหมายความว่าเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะสามารถสร้างความเสียหายในการโจมตีได้ถึง สามร้อย damage ต่อการโจมตี หนึ่ง ครั้งเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเจ้า Noxulumen เนี่ยมันไม่ได้เป็น creature ที่ถูกสร้างขึ้นมาให้โดดเด่นทางด้านการโจมตีหรือว่าทางการล่าเหยื่อนั่นเองนะครับเพราะว่านะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับถูกสร้างขึ้นมานะครับให้อยู่ในหมวดหมู่ของ creature สายแท้งหรือว่าสายอึดถึกทนนั่นเองนะครับซึ่งความสามารถส่วนใหญ่ของเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับก็จะเป็นความสามารถประเภทป้องกันซะส่วนใหญ่เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะเราไปดูกันที่ความสามารถของเจ้า Noxulumen กันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้า Noxulumen ตัวนี้เนี่ยนะครับมันมีความสามารถอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับเรามาเริ่มกันที่ความสามารถประเภท Passive Effect หรือว่าความสามารถติดตัวของเจ้า Noxulumen กันก่อนเลยแล้วกันนะครับโดยความสามารถประเภท Passive Effect ความสามารถแรกเลยคือความสามารถ Frosty นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับในขณะที่เจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับอาศัยอยู่ในฤดู Winter หรือว่าฤดูหนาวนะครับหรือว่าจะเป็นฤดู Famine เนี่ยนะครับเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับจะได้รับ buff นะครับในการฟื้นฟูค่า stamina หรือว่าค่าความเหนื่อยล้าของตัวเองนั่นเองนะครับแล้วก็จะทำให้เจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับหิวอาหารแล้วก็กระหายน้ำเนี่ยนะครับช้าลงนั่นเองนะครับก็เหมือนกับเป็นฤดูสำหรับการจำศีลของเจ้า Noxulumen เลยนั่นเองนะครับก็ จะทำให้เจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องกินอาหารหรือว่ากินน้ำในระยะเวลาที่นานขึ้นนั่นเองนะครับความสามารถที่สองนะครับคือความสามารถ defensive frostbite นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยหากมีศัตรูนะมาทำการโจมตีใส่เจ้า Noxulumen เข้ามาเนี่ยนะครับศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับจะติดสถานะ frostbite หรือว่าสถานะแช่แข็งไปนั่นเองนะครับความสามารถที่สามนะครับคือความสามารถ block necro poison นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับจะทำให้เจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับมีภูมิต้านทานต่อสถานะ necro poison หรือว่าสถานะติดพิษเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับความสามารถที่ สี่ คือความสามารถ block injury ก็คือความสามารถในการป้องกันสถานะ injury นะครับอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับความสามารถที่ห้านะครับคือความสามารถ block poison หรือว่าความสามารถในการป้องกันสถานะติดพิษหรือว่าสถานะ poison นั่นเองนะครับโดยเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับจะมีความสามารถ block poison เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ความสามารถที่ หก ก็คือความสามารถ breath resistance นั่นเองนะครับคือความสามารถในการต้านทานนะครับต่อลมหายใจต่างๆนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น fire breath ice breath หรือว่าลมหายใจต่างๆเนี่ยนะครับเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับจะต้านทานเป็นพิเศษเลยนั่นเองนะครับความสามารถถัดมาคือความสามารถ Keen Observer นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับทำให้เจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับสามารถที่จะมองเห็นสถานะต่างๆรวมไปถึงค่า เอช พี ของ Creature ตัวนั้นๆได้นั่นเองนะครับก็มีผลพวงมาจากหัวทั้ง สี่ หัวของเจ้า Noxulumen นั่นเองนะครับที่ทำหน้าที่ในการสอดส่องบริเวณรอบๆตัวนั่นเองนะครับก็ทำให้เจ้า Noxulumen เนี่ยสามารถที่จะมองเห็นศัตรูตัวนั้นๆนะครับได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ยังทำให้สามารถมองเห็นค่าสถานะต่างๆรวมไปถึงค่า เอช พี ของ Creature ตัวนั้นๆได้ด้วยนั่นเองนะครับความสามารถถัดมานะครับคือความสามารถ block bleed นะครับอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับความสามารถถัดมาคือความสามารถ block frostbite นะครับอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความสามารถสุดท้ายคือความสามารถ burn attack นะครับอยู่ที่ หนึ่ง แต้มนั่นเองนะครับซึ่งหากมีศัตรูตัวไหนที่โดนเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับโจมตีเข้าไปเนี่ยนะครับศัตรูตัวนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะติดสถานะ burn หรือว่าสถานะเผาไหม้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง แต้มนั่นเองนะครับส่วนความสามารถประเภท Active Ability หรือว่าความสามารถที่ต้องกดใช้นะครับความสามารถแรกเลยคือความสามารถ Curse Fear นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับหากว่าเราทำการกดใช้เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับจะปล่อยคลื่นนะครับแห่งความน่ากลัวออกไปบริเวณรอบๆตัวของเจ้า Noxulumen นั่นเองนะครับจะทำให้ศัตรูนะครับที่โดนคลื่นแห่งความน่ากลัวของเจ้า Noxulumen เข้าไปเนี่ยนะครับได้รับผลกระทบนะครับก็คือลด damage ของ creature ตัวนั้นเนี่ยนะครับลงไปอย่างมหาศาลเลยนั่นเองนะครับแต่ว่า creature ตัวนั้นเนี่ยนะครับจะได้รับ buff นะครับในการเคลื่อนที่ที่เร็วกว่าปกตินั่นเองนะครับก็หมายความว่าหากว่าเรานะครับกดใช้ความสามารถนี้เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับจะโจมตีเบาลงนะครับแต่ว่าจะสามารถวิ่งหนีจากเราเนี่ยนะครับได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นความสามารถในการขู่ศัตรูนั่นเองนะครับหรือว่าหากศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับไม่หนีเราเนี่ยศัตรูตัวนั้นเนี่ยก็จะต่อกรกับเราได้ยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะเพราะว่าศัตรูตัวนั้นเนี่ยก็จะโดนลด damage ไปอย่างมหาศาลเลยนั่นเองนะครับอ่ะความสามารถถัดมาคือความสามารถจัมป์หรือว่าความสามารถในการกระโดดนั่นเองนะครับซึ่งในขณะที่เจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับกระโดดขึ้นมาเนี่ยนะครับปีกของมันเนี่ยจะกางออกมาด้วยนั่นเองนะแต่ว่าปีกคู่นี้เนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ในการบินได้นั่นเองนะครับเพราะว่า น่าจะเป็นที่ด้วยความที่น้ำหนักตัวของเจ้า Noxulumen เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะครับดังนั้นทำให้ปีกของมันเนี่ยไม่สามารถที่จะรองรับน้ำหนักตัวของมันได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เลยทำให้ปีกคู่นี้เนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะทำให้เจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับโบยบินไปในอากาศได้นั่นเองนะครับและความสามารถสุดท้ายนะครับคือความสามารถ Ice Breath นั่นเองนะครับหรือว่าความสามารถลมหายใจน้ำแข็งนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Noxulumen เนี่ยจะพ่นลมหายใจน้ำแข็งเนี่ยนะครับออกไปตรงเป้าหมายนั่นเองนะครับก็หากว่ามี creature นะครับตัวไหนที่โดน Ice Breath อันนี้เข้าไปเนี่ยนะครับก็จะติดสถานะแช่แข็งแล้วก็โดน damage กันไปนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นความสามารถทั้งหมดนะของเจ้า Noxulumen นั่นเองนะครับหรือว่าเจ้า creature ครึ่งแสงครึ่งความมืดนั่นเองนะครับซึ่งดูๆแล้วเนี่ยนะครับหน้าตามันเนี่ยนะครับอาจจะเหมือนอูฐก็ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆไม่รู้ว่ามันเนี่ยนะครับเป็นตัวอะไรกันแน่แต่ว่าด้วยความที่มันเนี่ยนะครับมีขนาดใหญ่โตแล้วก็มีรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างเท่พอสมควรเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับเป็น creature ที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมในขณะนี้เลยนั่นเองนะครับแถมผมขอเดาว่าในอนาคตเนี่ยนะครับเจ้า Noxulumen เนี่ยน่าจะเป็น creature ที่มีมูลค่าที่สูงมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยหากเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มีแต้มดาวเหลือเพียงพอนะครับในการแลกซื้อเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะแลกซื้อนะเจ้า Noxulumen เก็บเอาไว้ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเจ้า Noxulumen เนี่ยนะครับเป็น creature ตัวสุดท้ายนะของกิจกรรม Lss Event ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้แล้วด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆและก็ขอเตือนความจำกันสักนิดหนึ่งนะหรือว่าหากมีเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ได้รับชมคลิป spoil การอัปเดตของเรานะครับก็อาจจะยังไม่ทราบข่าวนี้นะเพราะว่ากิจกรรม Lss Event นะครับจะอยู่ภายในเกม Creature of Sonaria นะครับในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับซึ่งในวันเสาร์หน้าเนี่ยนะครับกิจกรรม Lss Event เนี่ยนะครับก็จะถูกนำออกจากเกมแล้วนั่นเองนะครับดังนั้นเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้แลกซื้อของรางวัลต่างๆนะครับในกิจกรรม Lss Event เนี่ยนะครับก็อย่าลืมไปแลกซื้อของรางวัลกันด้วยนั่นเองนะครับในวันเสาร์นี้ก็จะหมดเขตไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าให้ผมแนะนำจริงๆเนี่ยนะครับแนะนำให้แลกซื้อเจ้า Noxulumen เนี่ยน่าจะคุ้มมากที่สุดแล้วนั่นเองนะครับยังไงก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า Noxulumen นะครับหรือว่าเจ้า Creature ครึ่งแสงครึ่งความมืดตัวนี้นั่นเองนะครับก็เป็น Creature ที่อยู่ในขนาดตัวมหึมานะครับตัวใหม่ล่าสุดภายในเกม Creature of Sonaria เลยนั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆเนี่ยนะครับมีข้อคิดเห็นยังไงครับเจ้า Noxulumen ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะและสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ